สวัสดีครับ เจเจบ้านมือสองนะครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้าน บัวทองแลนด์ครับ หลังนี้จะเป็นหลังมุมนะครับ ขนาดเนื้อที่ ยี่สิบแปด ตารางวานะครับ เป็นที่จอดรถหน้าบ้านนะครับ สามารถจอดรถในตัวบ้านได้หนึ่งคันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะ จอดในตัวบ้านได้หนึ่งคันนะครับ ด้านหน้าทำการติดตั้งหลังคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ติดตั้งฉนวนกันความร้อนให้ด้วยนะครับ มีไฟส่องสว่างหน้าบ้านไว้ให้เรียบร้อยนะครับ คือหน้าบ้านทำการปูกระเบื้องนะครับ ใหม่แล้วทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้สวยๆเลยนะครับ อ่า ประตูหน้าบ้านเราทำการเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ เป็นประตูบานเลื่อนสองข้างนะครับ เปิดสไลด์ดอกทั้งสองข้างนะครับ ส่วนของด้านข้างเนี่ยมีพื้นที่เหลือนะครับ หลังข้างบ้านเนี่ย ข้างบ้านต่อเติมนะครับ เป็น ห้องเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งห้อง สามารถเปิดทะลุเข้าไปด้านหลังได้เลยนะครับ อ่า ติดตั้งประตูสไลด์ให้แบบนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นห้องแบบนี้หนึ่งห้องนะ มีกระจกนะครับ ระบายอากาศให้ด้วย นะครับ ตัวบ้านจะเป็นแบบนี้ อ่า มีประตูนะครับ ทะลุไปในส่วนของห้องครัวด้านหลังได้นะครับ ลูกค้าซื้อของมานะครับ จากตลาดไปห้างสรรพสินค้านะครับ ซื้อของมาสามารถทะลุมาด้านหลังได้เลย เราทำเคาน์เตอร์ไว้ให้นะครับ เป็นเคาน์เตอร์ เตรียมอาหารนะครับ แล้วก็เป็นอ่างล้างจานนะครับ แบบนี้ให้ด้วย นะครับ พร้อมกับ ปูกระเบื้องที่ผนังด้วยให้ด้วยนะครับ นี่ทำความสะอาดง่ายดูแลง่ายครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นที่เก็บของไว้ให้ด้วยนะครับ เป็นประตูติดตั้งไว้ให้เลย ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำของชั้นล่างแบบนี้เลยนะครับ อ่า ทำการปูกระเบื้องใหม่แล้วนะครับ อ่า เปิดไฟก่อนมืด นี่นะครับ ปูกระเบื้องให้ใหม่นะครับ สวยๆแบบนี้เลย สุขภัณฑ์เราทำการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ อ่า แบบนี้นะ มี ฝักบัวนะครับสำหรับอาบน้ำแบบนี้ให้ แล้วก็มีเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ อยู่ข้างๆ อ่า ตรงนี้ด้วย ตอนเช้าเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ว่าจะต้องแย่งกันเข้าห้องน้ำสะดวกมากครับ อ่า สุขภัณฑ์ทำการเปลี่ยนให้แล้วเหมือนกันนะครับ ปูกระเบื้องผนังห้องน้ำให้ใหม่ด้วยแบบนี้เลย พื้นนะครับ ปูกระเบื้องใหม่ให้แล้วทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในตัวบ้านเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราปูกระเบื้องใหม่ให้แล้วนะครับ เป็นกระเบื้องจานิโต้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ หกสิบคูณหกสิบ นะครับ อ่า นี่คือภายในของตัวบ้านนะครับ ชั้นล่างนะ หาพื้นที่ชั้นล่างนะครับ อ่า นี้นะครับหลังนี้นะครับฝ้าทำเราทำเป็นฝ้าหลุมไว้ให้นะครับแบบนี้เลย อ่าติดโคมไฟไว้ให้ด้วยนะครับ นี่นะเดี๋ยวไปดูด้านบนกันนะครับ บันไดอันนี้เป็นบันไดไม้นะครับแข็งแรงมากๆแข็งแรงมากๆเลย นะครับข้อดีของเขาคือบันไดเขาแข็งแรง นะครับสำหรับบ้าน หลังนี้ ด้านบนจะมีห้องสองห้องนะครับอันนี้จะเป็นห้องด้านหน้านะครับ อ่า ห้องด้านหน้านะครับ นี่ ตั้งเตียงขนาดหกฟุตได้สบายๆเลยนะครับ มีหน้าต่างให้สองด้านนะครับ ด้านหน้าและก็ด้านหลังด้านข้างนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ จะเป็น ระเบียงนะครับ ระเบียงแบบนี้ มีพื้นที่สามารถออกไปเดินยืนพักผ่อนตรงนี้ได้นะครับ แบบนี้ได้เลย นี่เดี๋ยวเราไปดูห้องหลังกันนะครับ ห้องด้านหลัง ห้องนี้นะครับ นี่ครับ มีหน้าต่างสองบานนะครับสองด้านเนาะ เป็นด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับสว่างมากหลังนี้ไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับ ชั้นบนเนี่ยไม่ต้องใช้ไฟเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับอยู่หมู่บ้านบัวทองแลนด์นะครับริมถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับเป็นบ้านทาวน์เฮ้าส์สองชั้นหลังมุมนะครับ
เนื้อที่ขนาด ยี่สิบแปด ตารางวานะครับ
หลังนี้ขายในราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสนใจนะครับ ชมบ้านตัวจริงนะครับหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสอบถามเข้ามาได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เก้า ห้า สอง เก้า สอง ครับติดต่อหากอล์ฟได้โดยตรงเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ